หันมายิ้มให้แน่สองสาวนะ ป้าพาไปชมจ้ะ ผู้นั้นกะพลขับเพิ่นก็ไปถ่าอยู่รถหรอกขาแย่แล้ว <laughs> ขาแย่แล้ว จ้ะ เดี๋ยวให้เพิ่นพาชมอีกรอบนึงนะจ้ะพาไปเบิ่งพญานาคกันจ้ะ พูนพญานาค อันนี้ก็หอระฆังสวยๆจ้ะเนี่ยหอระฆังเพิ่น หอระฆังเพิ่นสวยค่ะ นี่จ้ะวัดเพิ่นนี่สวยหลาย อยู่ใกล้อุบลแต่บ่เคยมีโอกาสได้มาไหว้จักเที่ยค่ะนี่ก็บุญก็ซ้ำว่าบุญแล้วเนาะ ดีใจค่ะเลยอัดคลิปมาให้เบิ่งได้จ้าเด้อ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะจ๊ะให้หน่อยนะคะ คำติชม โอ้ยผลไม้ยังเนี่ย ก้อนหมากยังเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เนาะ เบิ่งผลไม้เบิ่นไหม ค่าเบิ่งแล้วถูกบ่ถูกใจหลายกะ ถูกใจนิดหน่อยกะ กดติดไลค์กดไลค์กดติดตามกดแชร์นี่เด้อจ้าเด้อ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊งช่องน้องนะจ๊ะนะจ๊ะค่ะ วัดนี้อาจสิอธิบาย บ่ได้เด้อจ้าเพราะว่า บ่ค่อยได้ฮู้ประวัติวัดเพิ่น มาไหว้ก็เลยถ่ายให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะนี่ สวยค่ะสวย จ้ะ เป็นแห่เทียนกันทั้งพี่ละอุบลนะ พามาเบิ่งพญานาคก็จับพญานาคคู่นี่ สวยจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้ากันจ้ะ นี่ก็ เบิ่งจ้ะแห่เทียนกัน เพิ่นเก็บไว้นี่จ้ะนี่สวยๆนี่ ขออนุญาตถ่ายเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ พญานาคจ้ะมาไหว้พญานาคกันจ้ะ นี่จะซื้อวัดเพิ่นวัดพระธาตุหนองบัวจ้ะ แห่เทียนพรรษามันก็มาเก็บไว้นี่ล่ะจ้ะ ต้นเทียน วัดพระธาตุหนองบัวจ้ะ ไปกันเด้อจ้ะมีโชคมีลาภจะมาไหว้ นี่ละจ้ะสวยงามจ้ะ
ถ่ายเจ้าข่อยในถ่ายรูป นี่เห็นบ่สีเหลืองอยู่วัดไหม เป็นใหม่อยู่หน้าดงงูเห่าเลย สองอัน เอาหลักอันนี้
ไม่ยัง
ไม่
ไม่ไผ่ติ
บ่กกการเหลืองยังอยู่วัดเป็นไงสองตัวเหลืองๆ ให้เขา
เอาเด้อ แล้ว เดี๋ยวอัด ไปเบิ่งเอาในคลิปวิดีโอเด้อ โอ้ยลืมมาหมวกลงมาเนาะห่อหลาย จ้ะ
ไอ้ยักษ์ได้เข้าได้บ่ที่เจ้าที่ว่า
มันเลยแอบเป็นเถื่อ มีแต่ไอ้ขวนถามเขา
อัน
ไม่ได้ไปกิน
ของอันนั้นมันเอาเข้ายาก ของอันมุอีหยังเกาะ อีหยังเกาะ
ในไลน์น้ำเจ้ามีมาสั่น คันเขาไล่
ไล่ส่งให้อีกอนอีกอนเอาไข่โตเด้อ
อีสันบ่วงให้เห็นเบิด
ก่อนเขียนหยัง
เขียนลงมาเบิ่งเลยนะ
ลงน้ำว่าเฮาได้มา
เออนั่นน่ะมานำกันนั่นน่ะก็ตามผู้หนึ่ง
เดี๋ยวลงให้
ก็ตามผู้หนึ่งก็ได้หมดอยู่ดอกว่า <laughs> แดง อีหยังก็หมู่สูอีหยังก็ อีหยังก็เฮียนแม่นมนะ มัน iPhone มันลงบ่ได้เราก็งึดอยู่ มันเข้าบ่ได้มันติดต้องใส่ชื่อเขาใส่นะ
บ่
เออ มันสิมีเล่นโตอยู่สองรุ่นน่ะ อัน หัวเว่ยกับนี่ล่ะ Apple นี่ล่ะ
โอ้ อันใดดีสองว่าเวอร์กับเอ็ดเปิ่น
เขาป้องกันเครื่องเขา เออ มันพวกแพงๆมันสิป้อง้กันอยู่
โอ บ่
<laughs>
อ๋อของมันแอปเปิลบ่
ของมัน Apple น่ะ
อืมพวกมียี่ห้อทั้งหลาย
เออ หัวเว่ยยี่ห้อหนึ่งต้องคนเฮ็ดเป็นนะ
บ่
เก่งๆมันจึงกดง่าย จ้ะว่าซั่นสิจบ
เพิ่นเอานี่
ไปเบิ่งสิ
ว่าซั่นจบคลิปตัวนี้เนาะจ้าเนาะ พ้อกันใหม่จ้ะน้องนะจ๊ะน้องนะจ๊ะค่ะ